นี่นะครับเราอยู่กับอีกหนึ่งคันนะฮะ แหลมแท่นนะฮะรถซิ่งเพียบนี่คันนี้วัยรุ่นถนนย่น นี่เจ้าของ ชื่ออะไรครับผม
ชื่อไอซ์ครับ
ชื่อไอซ์นะฮะเป็น เจ้าของรถคันนี้นะ Volk Sirocco เราได้ทำอะไรไปบ้างแล้วจากที่ได้มา
อันนี้เป็น stage 3ครับ
stage 3เดี๋ยวก่อนนะ stage 3คือเปลี่ยนเทอร์โบ
ใช่ครับเปลี่ยน
ใช่ไหมเปลี่ยนเทอร์โบ
ไล่ข้าง
ไล่ข้างกับเปลี่ยนเทอร์โบเพราะถ้า
ใช่
stage 1ก็คือแฟตเลย
ครับ
stage 2ก็คือไล่ข้างอย่างเดียวแต่เทอร์โบเดิม
ใช่ครับ
แต่ stage 3เนี่ยก็คือไล่ข้างเปลี่ยนเทอร์โบแต่ว่าเครื่องยัง standard อยู่
ใช่ครับ
ใช่ไหมเครื่องเรายังไม่ได้แกะไม่ได้อะไร
ยังไม่ได้แกะ
ยังไม่ได้ทำก็คือเป็น stage 3 stage 3นี่กี่ร้อยมาได้
ประมาณ300กว่าๆได้ครับ
stage 3 300กว่า300กว่า stage 3เราต้องจูนเกียร์ใหม่ปะ
จูนครับอันนี้เป็นจูนเกียร์มาแล้ว
อ๋อ จูนเกียร์มาแล้วแล้ว stage 2ต้องจูนเกียร์ใหม่ปะหรือว่าไม่ต้อง
จริงๆแต่ละ stage มันจะจูนเกียร์ก็ได้หรือ
ต้องควรก็คือต้อง
ควรจูนเกียร์ครับมันจูนได้ทุก stage
ควรจูนเกียร์ให้เข้ากับแรงม้าอ๋อคือไม่ใช่ว่า stage 3จูน stage 2ไม่ต้องจูนไม่ใช่คือต้องควรจูนทุก stage
ครับ
ต้องควรจูนทุก stage เพราะว่าให้มัน match กับที่เราจูน up เครื่องเพิ่มขึ้นไป นี่นะครับ พามาดูข้างนอกทำอะไรไปบ้างอะไอ
ข้างนอกอันนี้เป็น part R ครับเป็น R 2016
part R 2016อ๋อ Sirocco R เหรอ
ใช่ครับเป็น part R
อ๋อเป็น part ของ R 2016นะครับ แล้วก็ไอ้พวกอันเนี้ยเนี่ย
อันนี้เป็นลิ้นหน้า
ลิ้นหน้าเป็นคาร์บอนแบบเป็นคาร์บอนแบบลายแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะแบบเป็นลายหินหินอะ
ลายฟอร์ด
เขาเรียกว่า forged carbon
ใช่ครับฟอร์ดคาร์บอน
นี่นะฮะ แล้วก็มีฝา
แต่ว่างานมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าอันนี้ผมซ่อมจากลายหนึ่งผมทำเอง
เหรอ อ๋อ ซ่อมเองฮะ
ใช่ครับซ่อมเอง
ซ่อมเองซ่อมคาร์บอนเองเลยเหรอโอ้เอาเรื่องแสดงว่าแต่ก่อนเป็นลายหนึ่งมา
ใช่ครับ
แล้วถ้าจะซ่อมลายหนึ่งมันยาก
ครับ
<laughs> มันยากนะลายหนึ่งมันยากมันทีก็เลยฉีกเลย
คือมันแตกแล้วผ้ามันขาด
ผ้ามันขาด
ผมก็เลยเอาตัดคาร์บอนลายไอลาย F1 แล้วก็โปะโปะไป
ให้มันกลายเป็นอย่างนี้ก็คือถ้าอย่างเงี้ยคือ เป็นลาย forged แหละแต่เราไม่ได้ทำแบบ forged เราทำให้แค่ให้เป็นลาย forged โดยการซ่อมเองเฮ้ยไอเดียดีว่ะ
ใช่
<laughs> เอาไปใช้กันได้นะ ซ่อมลิ้น ที่แตก โดยด้วยตัวเองนะเป็นทำให้เป็น forged เป็นคาร์บอน forged อันนี้เขาเรียกลายอะไรฝา
ลายหนึ่งครับ
ลายหนึ่งอ๋อจริงๆลิ้นเราคือลายนี้
ใช่ครับ
โอ้ถ้าแตกผ้าขาดอย่างนี้ลายนี้ซ่อมยากมากแล้วเหมือนเราต้องแบบทำใหม่หมดเลยนั่นแหละ
จริงๆมันปูทับได้แต่ว่าถ้าปูทับมันจะหนา
อ๋อปูทับได้เหรอ อ๋อถ้าปูทับมันหนามันก็เห็นอยู่ดี
มันจะไม่พวกตรงรอยต่อตรงเนี้ยมันจะไม่สนิทอันนี้ยังไม่ค่อยสนิทเลยครับ
เมื่อแต่ดูไกลๆไม่เห็น เนียนเนียนแต่ถือว่าเนียนอยู่ ต้องแบบมาดูใกล้ๆจริงๆอะนะถึงจะเห็น
ใช่ครับ
เป็นฟอส สวยสวยเราคนมีคอนเซปต์แบบว่าคุมโทนสีดำฟิล์มยังดำเลยอ่ะ อันนี้เป็นหลังคาแบบไอ้ moon เหรอ
มูลลูปครับ
moonroof นะฮะ
เปิดได้แค่กระดกหน่อย
ติดฟิล์ม ติดฟิล์มด้วย
มันเป็นกระจกดำ
ดำอยู่แล้ว มีดำอยู่แล้ว ที่แล้วก็ที่เหลือก็ฟิล์มดำอันนี้คาร์บอนก็คือเราใส่เอง
ใช่ครับ
ฝาครอบคาร์บอน ล้ออะไรอะไอ
ล้อของทีมไดนามิกครับเป็นล้อแปลกหน่อย
เออว่ะ ไม่เคยเห็นเลยนะล้อเนี้ยเป็นผลปกติเขาใส่รถยี่ห้อไหน หรือว่าพวก
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับอันนี้มันมาจากเจ้าของเก่า
อ๋อ แล้วเบรกก็เบรกเดิมหรือเบรก R
เบรกอาร์ครับ
เบรก R อ๋อเป็นเบรก R อันนี้เราใส่เอง
ใช่ครับ
ใส่เองเบรก R นะฮะนี่ล้อนี่ถือว่าล้อแบบแปลกตามากนะเนี่ยเขียนมันเขียนไว้เลย Dynamic ใช่ไหม
ใช่ครับ
ทีม Dynamic นี่
ไดนามิก โลโก้มันลอกไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่มีทีม Dynamic นะฮะ ล้อสวยงามหางหลังก็ R เหรอ
ทางหลังวอเทค
อ๋อหางหลังวอเทค เขามีไฟมาให้เลย
ใช่ครับอันนี้ไฟมันน่าจะเป็นไฟเดิม
อ๋อไฟเดิมที่ติดกับ ตัวรถอยู่แล้ว
ของเดิมมันจะมีหางแต่เป็นหางตูดเป็ดเป็นแค่แปะเฉย
อ๋อคือเราเอาไฟหางตูดเป็ดเนี่ย
ๆครับ
มาติดกับไอ้ตัวนี้กับวอเทค นี่ท่ออ่ะไอ้ท่อ
ท่ออันนี้งานไทยครับของไปเวิร์กครับ
ไปเวิร์ก อุ้ยอ๋อแต่เขาทำทั้งเป็นเหมือนเป็นชุด kit เลยนะ
ใช่
ไม่ต้องตัดเลยคือมาเสียบขันโบ๊ะจบเลย ยอด นี่นะฮะ Sirocco โลโก้เราก็พ่นดำปกติ
โลโก้ผมซื้อมาเป็นสีดำ
อ๋อไม่สีดำเลยอ๋อไปดูภายในหน่อย
ซื้อมาเปลี่ยน ภายใน
ภายใน อ๋อนี่ครับ Sirocco จะเป็นแบบกระจกไร้ขอบเป็นแบบทรงสปอร์ต ประตูแบบรถสปอร์ตก็จะไม่มีขอบ นี่อุ้ยภายใน
นี่ก็ เปลี่ยนเบาะมาแล้ว
เบาะ Recaro CS
ใช่ครับบริคาโรซีเอ
สวยสวย แต่มันนั่งสบายครับมันนั่งสบายเคยนั่งอยู่อ๋อเบาะเดิมข้างหลังจะเป็นแบบข้างหลังสีน้ำตาล
ใช่ครับ
มันก็ไม่ค่อยซิ่งไงใช่ไหม <laughs> นี่อ๋อมันแต่มัน match กันหมดเลยเดิมๆจะ match กันเป็นโทนน้ำตาลหมดเลย
อันนี้เหลือเก็บจริงๆผมอยากไล่สีเป็นสีเดียวกันหมดเลย
อ๋ออยากให้ตรงนี้เป็นสีน้ำตาล โอ้ต้องหุ้มใหม่ดิงั้นต้องหุ้มเอา
ใช่ครับ
CS ไปหุ้มใหม่ แต่ CS มันไม่ทำสีน้ำตาลอยู่แล้วนี่นะ
ใช่ครับ
นี่นะครับเป็นเกียร์เขาเรียกว่าเกียร์อะไรนะไอตัวเนี้ย
อ่ DSG ครับ
DHG เออใช่ DHG ที่มันเวลามันเปลี่ยนมันจะพรึบพรึบพรึบนะ เป็นเกียร์ของ Volk นี่
เกียร์มันจะคล้ายๆพวกเกียร์ R35
รอ
R35 ก็เป็นเกียร์ DSG เหมือน
อ๋อเมื่อกี้ DSG เหมือนกันแต่แค่เขาจะไม่ใช้คำศัพท์ว่า DSG เพราะ DSG มันเป็นแบบที่ใช้กับรถโฟล์กแต่คือมันเป็นเกียร์ step เดียวกันคล้ายๆกัน
ใช่ เป็นคลัตช์คู่เหมือนกันครับ
อ๋อเป็นคลัตช์คู่เหมือนกัน คือ DSG ก็คือเกียร์คลัตช์คู่ ถ้าอะไรนะถ้าของพอสมันจะเป็น PDK อันนั้นคือ คนละแบบ
ครับ
แต่นี่คือคลัตช์คู่อ๋อก็คือเวลาเราจูน stage ดังนั้นถ้าเกิดคันนี้จะทำเครื่องก็เหลือสุดท้ายแล้วก็คือ stage แบบ over stage ก็คือโมเครื่องด้วยทีนี้ก็จบเลยทีนี้เป็นแบบชุดเต็มเลย
อันนั้นมันจะเป็น custom ไปแล้วอะ
custom ไปแล้วมันคือมัน over stage ไปแล้วมันไม่มี
ก็คือ
stage แล้วใช่ไหม
แล้วแต่ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกโทโบอะไรก็ได้เลยครับก็
แล้วก็เครื่องข้างใน
เครื่องเราจะทำไส้ลูกก้าน
ลูกก้านอะไรยังไงฝาอะไรยังไงแต่ของเราคือยังไม่อยากไปขั้นนั้น300กว่าม้า
ผมว่าแค่นี้มันก็ขับสนุกแล้วครับ
หูมัน ก็จริงนะถ้าเกิด โอ้แต่ถ้าเกิด
มันก็เหลือแล้วครับ
ก็เหลือแล้วใช่ไหมอ๋อเราไม่ได้แบบขัดจะเอา top speed อะไรขนาดนั้นแล้วก็ขับทั่วไป แต่อัตราเร่งมันดีอยู่แล้วเนาะด้วยเทอร์โบที่เรา up ไปด้วยอะไรพวกนี้เนาะ เกียร์ที่เราจูนเอาถ้าอย่างนี้อย่างพวกที่เขาทำแบบ over stage ไปแล้วที่เขาทำแบบลูกก้านไปแล้วอย่างนี้ เกียร์ตัวนี้ก็คือต้องก็มันยังจูน up ต่อไปได้ไหมหรือว่าต้องรื้อเกียร์มาทำใหม่หมดเลย
เกียร์มันไปได้ประมาณเห็นที่เขาบอกกันในกลุ่มเขาบอกว่ามันได้ประมาณ500ม้า
500ม้าอ๋อนะครับแสดงว่าถ้าเราทำเครื่องไม่เกิน500ม้าเกียร์ตัวนี้ก็คือจูน
ไปได้
up ตามไปได้ยังไม่ต้องแบบรื้อออกมาทำใหม่
ใช่
ก็คือใช้แบบเป็นคลัตช์คู่ของ original ได้ของเรา300เท่าไหร่นะ
300กว่าๆครับยังไม่ได้จูนใหม่
300 กว่า ยังไม่ได้จูนใหม่
พอดีอันนี้ผมเอาไปอัพใบเทอร์โบมาใหม่ด้วย
อ๋อก็คือเปลี่ยนเทอร์โบแล้ว up ใบไปด้วยอ๋อยังไม่ได้จูนเก็บ
ก็ยังไม่ได้เก็บเลย
เหลือแค่จูนเก็บตอน up ใบอ๋อแล้วเปลี่ยนใบให้มันเป็นแบบไหนเปลี่ยนใบเป็นแบบไหน
ผมส่งใบไปทำใหม่ก็คือ ใบผมไม่ทราบสเปคเหมือนกันว่าเขาทำเป็นยังไงให้
แต่คือแบบ
แต่ว่าก็คือเหมือนแค่อัพใบเป็น
up ใบ
billet
อาจจะแบบอ๋อเปลี่ยนให้มันทนขึ้น
ใช่
ถ้าเปลี่ยนจากวัสดุเป็น billet ก็คือให้มันแบบทนขึ้น ให้มันแบบว่าเวลามันรับลมร้อนอะไรเงี้ยมันแบบว่ามันจะได้ไม่ก่อนไม่อะไรไง billet มันทนความร้อนกว่าอะไรพวกนี้แข็งแรงกว่า เดี๋ยวดูเครื่องไอซ์ด้วยเครื่องห้องเครื่อง
ห้องเครื่องมันจะหน้าตาเดิมๆหน่อยเพราะว่าพวกรถยุโรปมันเป็นสไตล์
จะไม่ค่อยแบบเก็บโล่งอะไรที่นะไม่เหมือนรถยุ่นนะ
มันไม่ค่อยมีของเล่นให้ใส่เท่าไหร่
อ๋อไม่ค่อยแบบมีของจุกจิกเหรอ
ส่วนมากก็มีเนี่ยแค่กองคาร์บอน
โอ้
แล้วก็ผมเคยเห็นตรงฝั่งอเมริกาเขาจะมีพวกฝาเป็นฝา
โหเนี่ย
billet
อ๋อเหรอฝา billet คือฝาสูบ billet เหรอ
ใช่
โหอันนั้นก็คือทำก็คือต้องแกะเครื่องแล้วอย่างนั้นถ้าทำต้องแกะเครื่อง นี่กองคาร์บอนของ APR
อันนี้ยังไม่ได้เก็บอะไร
นี่มีกรองคาร์บอนที่เห็นนะฮะที่เหลือเนี่ยคือเป็นแบบ original คือห้องเครื่องรถยุโรปส่วนใหญ่เขาจะแบบเน้นเรียบร้อยอ่ะเขาจะมีแบบที่ปิดหมดเลยอ่ะ เขาจะปิดแบบครอบทุกอย่างเลยแต่บางคันนี่คือเขาปิดตรงนี้ไม่เห็นเลยนะรถใหม่ๆปิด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 หมดเลยแต่อันนี้ยังพอเห็นบ้างนี่คือ ความลับของเครื่อง300แรงม้านะฮะไล่ข้างไล่ข้างอะไรบ้างอะไอ
ไล่ข้างมันจะอยู่ข้างหลังนี้หมดเลยครับเป็นพวกโทโบ
อ๋อคือไล่ข้างก็คือแบบพวกชุดเทอร์โบ
แล้วก็อันเนี้ยผมสั่งอันเนี้ยตอนที่
พวก
อินเตอร์มันเป็นอินเตอร์ซ่อนด้วยแต่ว่าเป็นของ APR คันนี้คือเป็นของ
อ๋อ
APR ทั้งคัน
ไล่ข้าง APR เป็น APR หมดเลย
เป็นชุด kit ของ APR
อ๋อชุดที่ APR มีอะไรบ้าง APR กอง1
มีกองมีอินเตอร์แล้วก็มีพวก
โบออฟ
โทโบ ครับแล้ว blow-off มีของฟอร์ส
อ๋อ blow-off ก็ของ Force เทอร์โบก็ APR wastegate ก็คือ wastegate ของ APR หรือว่า
ใช่ครับ wastegate มันเป็นโทติดมากับโทโบเลยครับ
APR อ๋อเป็นชุด kit APR ครับจะมี อินเตอร์มีกรองอากาศแล้วก็มีเทอร์โบกับ wastegate ส่วน blow-off เป็น Force นี่นะฮะ ชุด kit ความแรงไอ้พวกนี้ก็คือเป็นของเดิม
ใช่ครับของเดิมอันนี้น่าจะเป็นแค่ท่อนนี้
ท่อนนี้นะกองเท่านั้นอันนี้ของเดิมนะ โอ้นี่นะครับ ถ้าดูอย่างนี้คือแบบเราไม่รู้เลยนะเพราะว่ามัน standard มากเพราะว่ามันซ่อนอยู่ข้างหลังหมดแล้วไออินเตอร์ก็มองไม่เห็นเห็นแค่นี้ แต่เนี่ย300กว่าม้าขับสนุกมากนะ โหถ้ารถ ไอ ถ้าเป็นพวกแบบเครื่องโอ๊ยมันเครื่องกี่ซีซีนะตัวนี้
2,000
อ๋อ2,000เทอร์โบ2,000เทอร์โบ ถ้าเป็นรถบ้านทั่วไปก็1,500จะทำ300ม้านี่ก็ต้องหรือเครื่องทำ แต่อันนี้มันเป็น2,000ได้เปรียบแล้วก็เป็นเกียร์ด้วยเกียร์โกงอะตัวเนี้ยตามยากอะเกียร์โกง นี่นะครับพามาดูอันนี้ติดไฟห้องเครื่องด้วย สวยงาม นี่นะมาดูคันนี้ไปแล้วนี่ เป็นแนวทางได้นะครับ รถ Volk Sirocco เล่นได้ราคามันก็ไม่ได้แบบแพงมากไปแล้วนะลงมาแล้วนะ ราคาลงมาเยอะแล้ว
แต่ถ้ารถที่มีของเยอะๆหน่อยก็จะอยู่ล้านต้นๆครับ
อ๋อถ้ามีของแบบเต็มเต็มอะไรอย่างนี้นะก็จะ ล้านต้นๆ แต่ว่าถ้าแบบรถแบบเดิมๆที่เขายังไม่ค่อยอะไรแต่งอะไรมากมายก็ไม่เท่าไหร่
700,000 800,000 ซื้อได้
700,000 800,000โอ้โหก็ถือว่าเล่นได้เล่นได้ น่าเล่นอยู่นะครับ วัยรุ่นโฟกนะโอเคประมาณนี้ขอบคุณไอมาก
ครับ
ครับ ยอด